อ่อนดีไหม
นี่
อันใดอะ
นี่อ่อนไหนนี่
มาจากไส
ดอกมัน เขาบ่กินดอกมัน
เขาบ่กินดอกมันนะ
จ้า
แต่จริงคือบ่บอกว่า
สิ นะ
อันนี้ดอก
เอ้าเขากินได้บ่ดอก
นี่นะดอกมันมันหอมบ่
เขากินได้บ่พี่น้องดอกผักหนาม
อืม
กินได้คือกันเหรอมั้ง
นะ
อืมมันต้องกินได้
แต่เรา
กินได้
ก็บ่เอา
ไปอยู่บ้านพี่บัวเราบ่เคยกิน
เขา
มัน
จักเทื่อ
เขาบ่เอา
อาจจะเอี้ย
เขาบ่เอา
นะ
วิกินได้เอาเบิดเลยเด้อ
เอาหมดเลยตัวเดี๋ยวหักว่ะ
อืม
สู้สู้
สู้เยี่ยมแจ๋ว
เยี่ยม รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุบจุบ
นี่ครับ เตรียมไว้แล้วพี่น้อง
ผักหนาม
แม่ครัวว่าเอาไปลวกก่อนเอามาก่อยเด้อพี่น้องเด้อผมกัดนี่แหละครับครั้งแรก
สิลอง
เอาครับพี่น้องรอติดตามครับ
ครั้งแรกของทีมงานนำเออนี่สิได้เฮ็ดเวียก
ล่างกันดิ
เอานี่ครับพี่น้องมานี่
มาเบิ่งหลานซ้ำรอเวลา
เมืองหลานเฮ็ดอันนี้ลอด ลอกก้อยผักหนาม
โอ้เวฟมันหูเฮ็ดด้วยเอื้อน่ะหน้าถูขี้ไข่ลงใส่น้ำมัน
นี่ เวบ เวบเวบเวบหือเชฟเวบ
โอ้ยเอาเบียเผ็ดไหม
เวฟ
เวบเฮ็ดหยังลูก
เฮ็ดเขาเอิ้นอีหยังสลัดผักเออ
สลัดไหมโอ้ยน้ำไหม
สลัดผัก
สลัดผักห่อห่อสลัดผักนี่น้ำสลัดครีม อืม
หวานยัง จุ่มทั้งนี้
อืมเอาอีหยังอีก
อ่านี่ครับแสดแสดแผ่นอ่อนแล้ว
โอ้
กูว่ามันมันหนังจังสีมันสิตดใส่กูกับแม่อีหลีกูคือในใจของกูบ่ปาก
ผู้ใดตรวจ
ใส่อีกผักใส่
ใส่ปูอัด
พอมิดแล้วมันนึงโม
สลัดแล้วก็
ใส่เบิดนั่นแหละ
ผักสลัด หรือผักกาดหอม
เออ
ใส่ตรงงาม
แล้วก็
แดง
แตงกวา
เอ
นี่
เพื่อ
ร้านเฮ็ดในป้ากิน
อืม
ผมบ่ตดดอก
เออ
เอามานี่ก็ม่วนวันนี้พี่น้อง
กันเฮ็ดดีๆเอองามไหมเออ
เอาเว็บแกะขี้ดังบ่ลูก
อืม
มา นี่นาแล้วแล้วนะ
อ้าว เป็นอันเสร็จพิธ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ี
เดี๋ยวป้าจะชิมให้ดูตายไปนอกกูนี่
เข้มบ่
ป้าก็ว่าเอาเป่าหนามเป่าลงหืมลูกกิน
ตั้งขี้ดังเลย
หยังเว็บบ่มีดอกว่าบาปหลาน
ก็เข้มบ่ใช่ไหม
เอาหัวเราะมวนซืนพี่น้องล่อก้อยผักน้ำนี่ ลูกเขยข้าวเหนียวกำลังสีทรายเขาพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวอุ้ยเต็มหวดเลยหนึ่งกินกับก้อยอันผักน้ำโดยเฉพาะเด้วยนี่พี่น้องเออเต็มเต็มแมวออก ว่นห่วยห่วยทรายเด้อครับ เด้อทรายให้อายมันนั่นระเหยออกเบิดเพราะว่าถ้าระเหยออกเบิดแล้วเขามันจังสิบ่บ่แฉะอ้าวแม่ครัวลวกผักแล้วพี่น้อง นี นี่นี่ลวกโดนบ่แหละ
ห่อนิ่มๆจ้า
เพราะนิ่มๆเนาะ บ่ต้องลวกโดนปานใดเด้อพี่น้องเด้อเอา
ไปเลยกินได้ตันตะกะจัน
ลวกแล้วแล้วครับพี่น้องมานี่
ตันตะกันใส่มะม่วงกะแซ่บ
เริ่มวิธีการปรุงครับผม
ถึงขั้นตอนการปรุง
อุ้ยใส่มะม่วงเบิดเลยติ
ก้อยผักน้ำ
เออเขาว่าไม่ต้องใส่หลายเด้อบ่ม่วงน่ะ
ใส่เบิดเลยติ
บ่เหลว
มะม่วงไหม
อ๋อ
บ่
บอกว่านี่ว่าใส่เบิด
บ่อันนี้อันนี้บักผักซี่ก้อยก็คือก้อยอันนี้แหละก้อยเฮ็ดเผิงขม
พริกป่น
ตาม
ปุ๋ยยูเรียครับ
ใส่หลายๆจะมันแสบหลาใส่น้อยแสบน้อยเออน่าบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย ตัวบีไปใส่ละ
ใส่ข้าวคั่วใส่ใส่
ข้าวคั่ว
อู้มีปาดดากกับบ่เขา
แห้งแล้ว
ปลาดุก
เมื่อก่อนนี่เพิ่นลากแค่
นะ
น้ำปลาแดกเด้อครับเด้อ
สามเทียหนึ่งข้อเลย
ใส่น้ำปลาหน่อยๆเด้อบัดนี้ล่ะคันใส่น้ำปลา
ครึ่งถังสิ
อ่าตามด้วยน้ำปลานิดนึง
ปลากลางนี่โว้ยบ่ต้องพูดถึง
มะนาวเล็กน้อย
หลายครับ
เดี๋ยวใส่
ผักชีและมะม่วง เอาครับมานี่มนุษย์มานี่พี่น้อง
มนุษย์ให้เข้ากัน
อื้อหือตีคือกันละ
คือใส่น้อยแถบบักม่วง
จานมันสม
ใส่อีกใส่อีก
นะ
อื้อหือมือเลยเป็นไงโอ้หอม
เออ
เอาบุญมันพิเศษมันหาตอนนี้
ก้อยผักน้ำคล้ายๆก้อยผักบุ้ง
ข้าวเหนียว
เดี๋ยว
เลย
ห่อนเลย
เราไปหาสวยบวงมา
ผักบุ้งเทโพโอ้ผักบุ้งอันนั้นไงไหม
นี
เอา
เอานี่เอา
่
มาก้อย
ไปตัวนี้
เอาครับอันนี้ตั้งสำรับพี่น้อง
ละ พ่อ
เบิดข้าวเหนียวเป็นมันอยู่แล้ว
ถูกใจอะบุ
ก็เจ้าใส่ยางมันน้ำปลาร้าเลยเนาะ
เฮ้ย เบิดแล้วบอก
ก้อยผักหนาม
เอาลุงเอาข้าวเหนียวมาอีกอีพี่
เพราะว่ามีหน่วยบักพี่โคบนำนะ
มามามาเขามา เขามามาเต้ย
กินวะไปซีมหนึ่ง
ลุงเปิดจิ้มนะเขา
นี่แหละ
ยังที่หัวตัวหนึงครับนี้ได้ครับนี้
ก้อยผักหนาม
เออ
ได้ไหมครับ
โอ้ยเออปล่อยพ่อแล้ว
หอนวะ
ปล่อยพ่อแล้ว
หอนมือ
หลายโผดเขานะเนาะ
อืม
เอา
ยำมายำมาให้อีหลานางน้ำมาโบ
เอาบูดนั่ง
บ้านเรากินนมจีน
ย้ำมาพี่
เออนั่นแหละกันนั่ง
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อ
เจะเดินย้ำมา
ก็นั่งอันนี้
มันยังไม่มีหัว
เอา
นั่นเด้ไอ้โหระพาเอามาเจียวข้าวปุ้นทละผักบุ้งผักแบ่งอ่ะ
เอาบุ้ง
โอ้สมกำลังพอดีเลยว่ะ
หลาพบกินผัก
นะอุ้ยหลาบุกินผักมาหวาน
อืม
สมกำลังพอดีเลย
หลากินแต่ตอน
เข้ากัน
อืม
แซ่บแซ่บเข้ามา
เขาเจ้าว่าเขา
เป็นได
แซ่บแซ่บ
กึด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 คือยำใจไก่เห็นไหม
เกิดมากกับพวกดีกินแซ่บอยู่
พี่พ่นสวัสดเป็นจะได
แซ่บครับ
นะ
อืม
แซ่บอยู่
คือก้อยผักบุ้งบ่
บอบอบอ
นะ
มันคนละรสเลยแหละ
เรื่องเขาอืมว่า
ผักบุ้งมันยังว่าเป็นผักบุ้งอยู่
นะ
เขาบุ้งมันติดมากกว่ามันติดนิ่ม
แซ่บแซ่บ
นะ
แซ่บพี่ได้หรือไม่
เออขอก็กินแปดที่แปดค่ำล่ะ
แล้วปกติน้ำมันเด็กมันเลยเนาะ
อ่อน
ยานุ่นกินสวยๆ
ก้อยผักหนาม
มันบอกกิน เราบอกกินอ่ะ มันบอกกิน
บ่กินบ่กินนะ
เออตัว
เราไปหาปงน้ำกับบ่ทัน
อัน
ให้กินนั่นนะอีหลากินตาพ่นกินนั่น
มันมีเงินเนาะ
ตัว
มีเงิน
กินโลด
นี้มันกินตั้งแต่อันนี้อ่ะอันนี้บอล
ซื้อเขา
มันต้องวางงมนะมัน
กิน กินคำใหญ่ๆ
แต่ปลาดุกหลาย
คำใหญ่ๆเบิ้ง
เขาบ่ลงไปดอกไปมันน่ะเขาต้องยืนเขาปอดอยู่เทิงพุ่นเอ๊ะ
คำใหญ่ๆเบิ้งโบ
ทำยังไงบ่ทำยังไงบ่ใหญ่บ่ทำยัง
เร็วๆ
นะ
โอ้ยอืม
อื้อ นี่อะโบวันนี้
เอาโบ
อุ้ย
อืม
เออ
อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ทำใหญ่แล้ว
หาข้อหาข้อเลยอะโบอือหือเลย
โบถูกใจสิ่งนี้
อืมอาโบว่าคืนหอดต้นไปรับจ้างเด้บ่มีสตางค์ไปเก็บผักหน้ำมาก่อยท่านว่า ดีนะไปพอผักหนาม
มันบอกขมดอก
บ่ขมผู้เชื่อจิขม
มันว่าเป็นผักกระเดา
ไปไปไปรับจ้างอยู่ชัยภูมิบ้านพ่อเฒ่านะโบ
แมนครับผม
โอ้ยพ่อเฒ่าจะได้จะพาอดอยากปั่น
เงินท่านได้ออก
โอ้
ว่าไปหาป้า
เนาะ
เงินบ่ออก
ว่าไปหาป้าบ่ได้เนาะ
เด้
เราไปวาดป้าหาป้าบ่ได้มันขึ้นอยู่ข้างห้องมันบ่
อืม
ครับ
อืม
ทางฟ้องแล้วเจ้า
อุ้ยนี่ ดีว่าอาโบมันหูจัก ว่าเป็นผักหนามอีหลาก็อยู่น้ำติ
ว่ามีแต่ผู้ชาย
โอ้อีหลาลูกอ่อนอ๋อ
มีแต่ผู้ชายไปนำกัน
แต่เอามาผูกแต่ยายมือไปทันตาย
ติอืม
มองนั่นนะ
หลายปีแล้ว
เออ
ก็เห็นอยู่ก็ว่าแต่อีหยังอีหยัง
ก็พักน้ำก็บอกว่าพักน้ำ
เออ เออก็พวกหูวังหนึ่งหันวังอันนั้นวังส่วงนั้นสองสามมือที่ผ่านมา
มันงามโพด
แต่พวกเสืออยู่แถวพวกเขียวนะ
มันงาม
ตอนไปนั่นก็คือคุยกันไปว่าพักน้ำอยู่ค่ะห้องน้ำห้องน้ำอยู่เฮาก็เว้า
อยู่ในเมืองเลยเออเมืองเออ ออกจาก
เออกัพวกมาหูสองสามมือที่ไปอุดรนั่นแหละที่เจ้าบอกนั่นเออพวกมาหู
มาหน่อยเดียว
มันมันก็ขึ้นธรรมศาสตร์ตามนั้นเนาะ
อืมก็ไป
มันขึ้นไปลังหม่องแดมันบ่ได้ขึ้นตัวไป
เป็นจะได้เยเลิศ
แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บ
อันนี้ก็มัน
เด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บ
มองตีหัวตายใหญ่ๆ
ขนาดบ่ได้เฮ็ดน้ำเขากับบ่ม่วงติดตา
ไม่พะบา
ใครมาเบอร์ละกด
เออทึ่ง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 ๆเหลือกตาทึ่งทึ่งๆเหลือกตาอีกข้างหนึ่งโอ้ยจะแม่นบ่ถือแกเสือเออเออนั่นออกแล้ว อืมกินแซ่บๆพี่น้อง
หมูกินเลยจิ
มาเจ้ะ
ยังอยู่ยังมีให้สาวเจยอยู่
มันก็บ้านแล้วมันได้
เผ็ดกูแบบ
เออพี่อ่อนเนี่ย
เผ็ดแห้ง
หญ้าอีหลาเนาะเออ
ดีอยู่
นี่
หน่วยหน่วยใหญ่เผ็ดดี
กินอีหยังกับก้อยกับนี่สวงวะสวงวะเลย
แล้วพ่อไปหลดหยังคือ
นี่แหละเขาก็
นี่
บ่
กินกิน
จำโอ้
กินผักอะไรดียายเลิศ
หกร้อยพุ่นแล้วก็หางัวอีก
มือแรง
อืม
เร็วเร่งเลย
นะ
อืม
ยกนิ้วโป้กำกับไออันเออปั่นเขาใหญ่ๆยิ้มยิ่งแคว
จำเปะ
อ่า
แล้วแรงอีหลีว่ะ
จำเปะ
อ่า
เรืออีหยังมานี่เรือจักรจันทร์
แล้วแรงอีหลี
เอาเรื่องเรื่อง
เอ้ย
เฮ้ยลุงวิทย์
หืม
เรือจักรจันทร์
ยังว่าบ่ทันเคยกิน
กว่าจากจันนะ
นี่ต่ำด้วยนี่
แต่ไทยมีโรงพยาบาลอยู่
อันน้ำยาลงอีกแม่แตน
พี่สิ สิพิสบูรณ์มาล่ะเพิ่นน่ะ
น้ำยาลง
พอแล้ว
กินให้อิ่ม
อิ่มแล้วแรงเลยมื้อนี้
เร็วเรื่องกูว่าเร็วเรื่องคือกันเลยนี่
แล้วแล้ว
ห่วย
เอาจะกินฟักจีแล้วว่าจะไม่
นี่ต้นนี่ช่วงนี้
อืม
ที่กินอยู่นี่โอ้จะแม่จำโดนเว้ย
ฮะ
อืมใบ
ว่ามันจำหลวงคือความเข้าใจให้ให้
ใบสี่ใบห้า
ใบหาแล้ว
ให้เขามันดูด
ใบห้าละติ
ใบหาแล้วเนาะ
ก็พอดีเลยแหละ
ดูดน้ำ
อืมดูดน้ำนัว
อืมเร็วเร็วเออหาโมงเออเลย
ห้าโมงยี่สิบอุ้ยพอดีกินข้าวแรกของแล้วไปน้ำเฮือนใหญ่ๆเลยกับสนาเจริญ
เออกินเลย
แมนอิ่มเลยว่ะ
กินเลยบาวิด
กินเลยเขาก็เต็มตีบอยู่นะ
โหก็ว่ามาแล้วแรงอยู่นี่เนาะ
อืม
อืมนะ
ครับ
เนี่ย
สำบายเราเงื่อนเฮามื้อนี้
อืมเสือบ่เสือ
อืม บ่ต้องล้างถ้วย
ล้างแล้วเนี่ย
อืม อืมคอยก็ล้างแล้วล้างไว้ให้
อืม อืม
พอเห็นยุ่งยากก็หูด
เว็บเว็บ
แซ่บเนาะ
ยา
เสียดีอยู่
แสบแสบเห็นบ่ทางนั้นเกี่ยงตับ
เล็บเป็นคนสุดท้าย
อืม
มามา.